แต่ว่าที่ต่อเสียไปแ้ก็คือมีมหาสมุทรใหญ่ก็มากเหมือนกันแต่ลาที่ที่อยู่ใาสายได้สำหร,รับคนในสัตว์ยังมีมากกว่าโลกพระพุทธมากสําหรับโลกพระพุทธนี้ก็มีทะเลมีมหาสมุทรเหมือนกันฉะนั้นเนือที่ยะมีไ้สัตว์ทุกคนอาศัยก็มีน้อยกว่าโลกมนุษย์มากแล้วเธอจะถามว่าคนโลกนี้เขาไม่เทียบอะไรเจา้าค่ะ ถ้านก็ชวนนาจุลัยว่ลงไปดูกันลงมาดูชาวโลกประพุตลงไปถึงพื้นดินแต่เราไม่จําเป็นต้องเดินอย่างมนุษย์เขาเดินกันถ้าเดินอย่างนั้นไม่ทราบว่ากี่สิบปีอายนนุคนจุลัยก็ไม่สามารถจะเดินทั่วแล้วก็ใช้การเดิน,น,นอย่างคนหอกนมกจะไปไหนไปถึงทันทีจะไปช้าแล้วไปเร็วก็ได้ เรื่องก็ปฏิบัติตามนั้นลงไปก็พอดีไปพบคนพอดีเมื่อคนในเลื่ี้รู้สึกมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเปพิเศษเขามีความขยันมัน่นเพียรโดยกอบปิจกงานหน้าตาก็แฉ่นมเีงเป็นคนมีผิวขาวนวลไม่บอกอาการข้อความทุกข์ไปดูว่าเรื่องของคนทัหลายมองดูไปนอกมากไปหลายๆลยหมู่บ้าน ก็มีแต่ความเด้เหรอบ้านก็สวยสดทพงามทุกคนก็มีแต่ความยินยาแจำมใสต <c oughs> ิดพันธุยาหารต้นไม้็มากต้นเกลืดน้อยต้นทุกอย่างมีมากกว่าครึ้นไปหมดอากายก็จะมีความเยือกเย็นหน้าอยู่นี่ตอนใกล้กลางนะใกล้จมีความอาุ่นเพราะความเย็นพอสมควร ถ้าจะเทียบกันโลกวันนี้เที่มีความเย็นประมาณยี่สบองศาตอนนี้สบายสบายคนสดชื่นมากาแล้ต่อไปพระกระถามว่าจุลัยเห็นสัตว์ประฉานไหมลูกจุลไ,ม,ไมองไปมองมาทั้งๆที่ใช้ตาที่เป็นนามธรรมาท,ที่เรียกว่าตาทิ์ก็ไม่สามารถเห็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นสัตว์ได้เห็นได้คนอย่างเดียว เธอจะโทนตอบพระว่าไม่มีมองไม่เห็นเจ้ากาสิ่งที่มีชีวิตเป็นสัตว์พราได้ตับว่าใช่ที่นี่มไม่มีสัตว์ประหลานไม่มียานพาหนะที่สัตว์ลากแต่ขอรักจะดต่อไปว่าที่นี่มีรักเกินไหมเธอมองเปทั่วโลกก็ไม่มีระเกินเหมือนกันอยากกินคือรักเกินไม่มี เธอก็ตอบกับพระว่าไม่เห็นเจ้าค่ะถ้าตอบว่าโลกนี้ไม่มีรถยนอนให้ดูเครื่องจักรคตนงต่างเธอก็มองไม่เห็นอีกเธอก็ตอบว่าไม่เห็นเจ้าค่าพระถามว่าถ้าไม่มีเครื่องจักรนนคนโลกนี้ต้องกินข้าวมันก็โลกเราต้องมีความเป็นอยู่ว่าโลกเราเวลากินข้าวจะข้าวเป็นข้าวเ,เปลือกเขาจะกินได้ยังไง ทิดอย่าไรก็จนใจจนไมคทำตอบ <c oughs> มองไปมองมาด้วยความรอบคอบอเทก็มองเห็นเป็นข้าวที่ปลายกบขึ้นกระนาข้าวทั้งหมดปลายกบก็เป็นข้าวสารเดินทีก็เป็นข้าวเปลือกพอแก่เทมที่เปลือกก็แตกออกแย้ออกมาเป็นข้าวสารลายกินนิดหนึ่งเห็นมันดาชาวบ้าน เวลาที่เขาโยงหาอาหารก็่เก็บจนได้มาเขาไปเก็บใส่ถังใส่ขนันอมาอมากันไม่มากแค่พอกินแม่เหลือลกินนิดหน่อยเพื่อหยงเช้าไว้ประโยชน์ตอนเย็นแม่เหล็วันต่อไปเล็กน้อยเท่านั้นเล็กน้อยเท่านั้นไม่ทันยุ่งไม่จำช้างเธอก็ทูลตอบพระว่าไม่เล็กนี้ไม่ต้องมีโรงสีเจ้า่ะแล้วก็ไม่ต้องซ้อมข้าวเมื่อเข้าออมาเป็นข้าวเปลือก ต่อมาก็เลิกแต่กวาเป็นข้าศัตรเห็นชาวบ้านกำลังจิตเก็บกันท่านก็นตอบว่าใช่เธอเห็นถูกแล้วห <c oughs> ลังจากนั้นเองสันเด็จพระปฏิปแกวก็ถามเธอว่าไปดูที่ว่าคนบ้านนี้นะเขาต้องฆ่าจาัดก,กินไหมเธอก็ตอบว่าจัตไม่มีใจฆ่าเจ้าข้าเ่อถามว่าสัตว์ที่เดินบนดินไม่มีสัตว์ที่ไล้นน้ำมีไหมที่ะเป็นอาหารของเขา ถ้ามองไปดูด้วยความเป็นทิศของตาพค่ตาทิศเธอก็บอกไม่เห็นเจ้าค่าถก็กตอบ่าใช่โลกนี้ไม่มีสติสัานฉะนั้นจะาเลยน,นาว่าโลกรู้คือโลกพุทธเธอก็ถามว่าโลกรู้ทําไมจะไม่มีสติสัจานถ้ามีสติสัจฐานนั้สติสัานอาจจะรูาา้ภาษาคนคนอาจจะสามารถจะรู้เส้นภาษาสาัตว์สามารถพูดกันได้ก็จะมีความรู้มากจิง่งขึ้น แล้วเธอตอบว่าอะไรลูกรักการโลกใดถ้ามีสัตว์มีสัตว์เดือฐฉานโลกนั้นยังไม่รู้จริง่นหมายความผูดที่เกิดเป็นสัตว์เดือฐฉานเป็นคนที่รู้ไม่จริงความรู้น้อยมากเกินไปน้อยกว่ามากกว่าความไม่รู้ทางรู้เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์เดือฐฉานทุกตัวมาจากคน คนนี้ทำความชั่วบาปอหุสนี่หนึ่งฆ่าสัตว์สองลักทรัพย์สามพูดผิดปรการสี่พูดภาษาว่าห้าพูดกันหยาบหกพูดส่อเสียดยุคนเขาแตกกันไม่ว่าเจ็ดพูดวาจาหรือหลายราประโยชน์ไม่ว่าต่อยคิดยาได้ทรัพย์สมัยก็คนอื่นโดยไม่ชอบทำเก้าคิดประทุษร้ายฉลาดจีบจองล้านจองแสนจองเรื่อจองกรรม แล้วก็สิดมีความเห็นไม่ตาม,ตามความเป็นจริงไม่มีความอคตัญยูไม่รู้คนคนคนใดที่มีคนคนนัน้นแทนยืนยันรับประถือกับอคตัญยูแต่น้องเขาได้ความชั่วที่ว่ามีความเห็นผิดคนปดะเพื่นอนี้ถ้าตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเกิดในอาบาย,ยภูมิคือมีนรกเป็นต,ต้นแล้วมาเป็นเปิดมาเป็นเทรกายก็มาเป็นสติฉัน ดังนั้นตที่แทนทุกตัวก็มาจากคนไม่ไ่้ถือว่าเน็ตเกิดในโลกเป็นสัตว์ท,ทีเดียวเกิดเป็นคนก่อนจะเป็นคนที่มีความชั่วเป็นคนที่ทําความชั่วขึ้นหนึ่งกันฆ่าสัตว์ชีวิตเพื่อทำร้ายรนาากายเช่นกันฆ่าเช่นกันอย่านี้ไม่ถือว่าเป็นคนรู้ถือว่าเป็นคนไม่รู้คือในโทษของความชั่วที่ตัวจะต้องทา แม่นเมือเราคิดไปทุจร้ายเขาเขาก็คิดไปทุจร้ายเราเราไปทุจร้ายเขาเขาก็ระทุจร้ายเราเราอยากจะฆ่าเขาเขาก็อยากจะฆ่าเราตอบแทนเรื <c oughs> <c oughs> ่องความเลกคนเ,เทศนี้ไม่มีความสุขไปไหนก็ตามตระแนงกคนมีความระแวงสงสัยอยู่เสมอจะหลับก็ไม่ประสุขจะตื่นก็ไม่สุขต้องหวาดเสะดวตัวเสมอยี้เพราะความทำเพราะความไม่รู้ การลัก,กทรัพย์ก็ดีการผิดกในการก็ดีทั้งหมดเช่นเดียวกันทำแล้วผลม,มีความทุกข์คนด้เพศนี้ที่อคนไม่รู้อย่างคนในโลกสมุูมรเราเป็นคนรู้เหมือนกันแต่ไราไม่คบถวนฉะนั้นจึงมีสงครามการโลการฆ่าควารเท่ากันการแย่งการขโมยกันการแย่งคนรักกันการพูดไม่พูดไปตรงตามความเป็นจริงพูดเลยบ้างแต่นบนสุราในรายนยี้เป็นต้น เป็่ความว่าคนในโลกนี้ไม่รู้จริงคนโลกนี้เขารู้จริงคนที่รู้จริงจริงจะมาเกิดในโลกนี้ได้คือเรื่องสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดเป็นคนข้าแม่บาปไปไั้ชั่วคนประเภทนั้นเขาเกิดในโลกมนุษย์แล้วเขาไม่ทําบาปไม่ทําชั่วไปเป็นพรหมก็ดีไปเป็นเทวดาก็ดีหมดปริศนาแบบนี้จากของเทวดาก็มาพักที่โลกนี้ซึ่งมีความสุขแต่โลกนี้จะไม่มีสัจธรรม เพราะปฏิฉันเป็นเสริกรรมกันให้ความชั่วนําให้มาเกิดโลกนี้เป็นโลกรูกก้ไม่ใช่โลกโง่ยังไม่มีสฏิชันมาเกิดคืออะไรก็จําได้บอกว่าคนรู้ก็เป็นอย่างนี้เองแต่ต่อไปท่านก็อบอกต่อไปดูต่อไปโลกรักดูจริยาขอชาวบ้านชาวบ้านตรงนี้เขาอยู่กันยังไง ไปดูเมืองใหญ่ๆที่เราประเทศมีไหมเธอก็ตรวดไปทั่วโลกไม่มีเขตใหญ่ๆที่เระเ,เลยเจ้าเน้าทีเขาจังจหวัดที่มีผูอ้อไยการจังหวัดก็ไม่มีบ้านในสภาพคล้ายคลึงกันหมดบ้านใหญ่สะอาดสวยสวยง,งามคนหน้าตายินเยนแจ่มใสีูดูดตำรวจไทหารก็ไม่มี เจ้าหน้าที่รักษาเรือนยามก็ไม่มีคนเถื่อนก็ไม่มีเธอก็แปลกใจโลกนี้ทําไมไม่มีผู้ปกครอง,องทําไมไม่แบ่งเป็นขอบเขตเป็นประเทศเป็นรัฐเธอก็ทูลถามเอ,มเองท่สนเด็ะสงสานโลกคนนี้น่าจะหาคนที่มีความรู้พิเศษม่ได้เพหนึ่งไม่มีผู้ใหญ่บ้านสองไม่มีกำนัน สามไม่มีนายอำเภอสี่ไม่มีผู้บ่ิการจังหวัดแล้วก็ห้าไม่มีรัฐมนตรีหกไม่มีนายกเจ็ดเป็นอีกพร,ระเจ้าแผ่นดินเองเสด็จมาว่าอันหนึ่งก็จัดว่าก็ไม่จําเป็นต้องมีการมีอย่างนั้นต้องคนเกเรไม่ตั้งจะความดีต้องมีคนควบคมุมตั้งไปในบ้านควบคมุคบคมคนในหมู่บ้านในกลมใกล้ๆ <c oughs> ใหญ่ไปหลายหมู่บ้านก็มีกำน,นันเป็นประธานเป็นผู้มีอำนาจในตำบลน,นั้นต่อไปหลาๆกำน,นันก็มีนายอำเภอเป็นประธานมีอำนาจในเขตอำเภอนั้นหยหลๆอำเภอก,ก็มีผู้บริการจังหวัดกันนี้เป็นตน้นแต่ความการที่มีวัคุมคนที่มีความประพฤติไม่ดีเขาอยู่ในขอบเขตถ้ามีความประพฤติไม่ดีก็ต้องนำมาลงโทษแต่ใน,นโลกนี้เขาไม่มีการลงโทษกันเพราะคนมีความประพฤติดี แนวดท่านจะชวนให้ไปคุยกับบรรดาชาวบ้านทั้งหลายตอนนั้นไปจนไรก็ลงเดินดินข้าไปหาหคุณยายคนหนึ่งความจริงก็น่าจะเรียกว่าคุณพี่หรือคุณนา้าเพราว่าคำว่าคุณยายมันแก่มากข้าไปถึงยกมือไหว้ท่านถามว่าคุณยายเจ้าค่ะอายุเท่าไหร่คุณยายก็ยิ้ม แต่กระถามว่าหนูมาจากโลกไหนคนโลกนี้รูปร่างหน้าตามันหนูไม่มีั่้ก็หไม้ความรูปร่างหน้าตาอาจจะใช่ถึงกันแต่ก่เป็ลายตัวเล็กเอาไว้ผมจบผมเราเราข้างไม่มีเป็นเถกโกนอยู่ก็ปากติ่มมีเพชรเล็กเป็เพรชราคาไม่แพงตอนนี้อาจจะเป็นเพชรเล็กเสือเพชรโปรก็ได้เป็นแก้วประเภทนั้น เธอก็ว่าฉันมาจะาโลกมัมโพจาค่ะเขาก็ถามว่าโลกจมโพอยู่ที่ไหนเธอก็ชี้ไปดวงดาวดวงหนึ่งถ้าเลยโลกพระอังคารเลยโลกพระจันทร์ก็มาเป็นโลกเขาจมโพมองจากที่นั่นในเวลากลางคืนก็เห็นเป็นดวงดาวเหมือนกันมีแสงสว่างแต่เป็นดวงดาวไม่โตน,นักแต่เขาก็ถามเธอว่าเธอมาได้ยังไง เธอก็ตอบว่ามาจากความรู้ของพระกันให้แต่พระจะนำนำมา,มาไม่ใช่แบบนี้เขาแอกใจคําถามว่าคำว่าพระหมายความเป็นยังไงเธอก็ตอบว่าพระคือนักบวชเขาก็ถามว่านักบวชหมายความ,มอย่ายังไงเธอก็ตอบไม่ถูกการมาชื่อที่องค์สมเด็จพระพุทธมุนีไปพ่ายจ้าเวลานั่งท่านร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดาหนาเหมือนกันต้องทํ้ร่างกายให้หนาเขาถึงจะเห็น ไม่เป็นไรก็กราบท่านท่านเขาก็กราบบ้างเขาถามว่าพระแต่งตัวอย่างนี้หรือทุเรก็ตอบว่าแต่งตัวอย่างนี้เจ้าค่ะแล้วต่อไปก็ถามว่าพระมีฤทธิ์หรือทุเรก็ตอบมีฤทธิ์เจ้าค่ะต่พาพระไม่มีฤทธิ์ต,ตัวท่านอย่างเดียวท่านทําให้หนูมีฤทธิ์ด้วยเขาถามว่าหนูมีฤทธิ์อย่างไงก็ตอบว่าสาม,มารถมานี่ได้แต่ก็ต้องใช้ยานฐานะลอยมาเฉยๆเข้าฟังแล้วก็แปลกใจ เวลาเลี้ยงถามว่าคุณยายมียึดใจเจ้าคะ่ะแต่ความจริงไรงนึกในใจแต่เรียกคุณยายนี่เขาจะโกรธไหมแต่ความจริงใเขาก็ไม่โกรธเขาไม่ทราบใบสากว่าคุณยายหมายความยังไงเขาถามว่าคำว่าคุณยายจะหมายความเป็นยังไงเธอก็ตอบว่าคนที่เป็นแม่ของแม่เรียกว่าคุณยายถ้าเป็นแม่ของพ่อเรียกว่าคุณย,ย่า แล้กะเป็นคนดูเนือเยอมากอย่างน้อยที่สุดท,ที่สุดคนละตัวน,นี้แต่เนื้อเยอะเกินสี่สิบปีขึ้นไปหญิงคนนั้นทําท่าจะง,งนถ้าว่าคนทีเนือเยอะสี่สิบปีแล้วแกเลยจะไรลเทอแก่จะค่ะถ้าว่าถามว่าหนูอายุเท่าไรจ้ะเรก็ตอบว่าอายุสี่ปี็นยากห้าปีเาปจา,า,าค่ะถ้าว่าแปลกใจแม่ยันนี้เรียกว่าเด็ดใช่ไหม เมื่อไรก็ตอบว่าใช่ไดถามว่าโลกชมพูหรือโลกมนุษย์ที่มีน,นุษย์อยูน่น,ยยน,นั้นอายุไขเท่าไรเมื่อไรก็ตอบว่าเวลาอายุขัย75ปีจะขาดยิ่งว่านั่นชักถนนท่านท่าสงสัยมากก็ถามว่าคนโลกมนุษย์อายุขนัดจี๋หรือเท่านี้เลยเกิดมาประเดี๋ยวเดียวก็ตายแยั้นเมื่อไรก็แปลกใจ อายุขายเจ็ดสิบห้าปีไม่ใช่ประเดี๋ยวเดียวเลยต้านเจ็ดสิบห้าปียิ่ง,งย้อนถามคุณยายว่าคุณยายจะขาคนโลกนี้อายุขายมีเท่าไรจะขายคุณยายยิ้มก็แต่ว่าคนโลกนี้อายุขายแปดหมื่นปีจะขายอะไรก็ตกใจแปดหมื่นปีเธอคิดในใจจะอยู่ได้ยังไรนะในโลกมน,นุษย์เราแค่ยุห้าสิบปีก็เิ่มแก่มากแล้ว บางคนก็ฟันหักหมดบางคนหัหหวเหล็กแตหัวบางคนล้างข้อมบางคนก็เดินไม่ไหวหกสิบปีก็ททำท่าจะไปไม่รดเจ็ดสิบปีเล่นลมแปดสิบปีเล้าเจเก้าสิบปีคลานขี้ถ้าร้อยปีจะบันลมกินเรื่องความแปลกใจว่าคนรุ่นที่มีทีุ่ต้องแปดหมื่นปีถ้าเยี่ยมถามว่าเวลานี้คนยาจะอะไรเจ้าค่ะ คนใหญ่ก็ตอบว่าหนูเรียกคนยายไม่ถูกนะจ๊ะฉันไม่อยากเป็นสาวอยู่นะเจอถามว่าความไม่สาวของคนใหญ่ย,ย,ยุทธอะไรเจ้าคะาท่านตอบว่าเวลานี้อยู่กับฉันสามหมื่นปีเสุดเสดยังไม่ถึงสี่หมื่นปีจะเลยตกใจเยันหน้าตาของคนใหญ่ยยจริงๆเวลานี้ที่เรียกคนใหญ่เขาถึงเป็นคนยายย,ยุบย่องท่าน จะเรียกว่าคนมาใหญ่หรือว่าอาจจะเอวมากเกินไปเป่นสมอผู้ใหญ่ก่อนจริงแล้วคนนี้น่าจะเป็นหน้าสาวคนตัวเล็กแต่รูปปางไปทางสามหมื่นปีเศษแต่ถามว่าคนที่แก่ที่สุดก็ย,ดยังตา,ายยี่รูปขาดเคเจ็ดหมื่นปีเศษแก้แปดหมื่นรูปแรกแก้ใก้แปดหมื่นปีรูปร่างเป็นยังไงจะกลแก่มากไหมคนใหญ่ก็ตบว่าแก่มากลูก ที้ไก็ถามว่าฟันหักไหมที่ไรก็ถามว่าฟันมาจะหักหรือจ้ะโล่ามันต้อฟันหักเลยเธอก็ตอบว่าวหักก็ตอบว,ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเสียฟันก็ไม่หักที่ไรถามว่าผมออกไหมเจา้าค่ะทใหญ่ก็ตอบว่าฉันบอกแล้วโลกนี้ไม่มีอะไรเสียผมก,ก,ก็ไม่ออกหนังก็ไม่เหี่ยวหน้าก็ไม่ยน่นหน้าตาคข้ายสินกับฉันและเธอก็ชี้ไป็นคนคนหนึ่งที่บ้านคนบ้าน <c oughs> แม่คนนี้แตเป็นแม่ของฉันจะ้ะเวลานี้ได้มียุคแก่และยุคไข่ก็ไปเที่ยทีแล้วคือแก่เลยุคเจ็ดหมื่นปีใส่ใกล้ยี่แปดหมืน่นปีเยย 8, 1, ปลยมองหน้ามองล่างลักษณะของคุณยายใหญ่ก็ได้คุณยายใหญ่เพราะเป็นแม่คุณยายคนนี้เลยหน้าตายอย่างสาวก็คล้ายแม่ของคนใยญ่คงนหี้คนเดีขขยวไรยเลยก็ตกใจว่าทำไมาคนเหล่านี้แหละจะมีความสุขอย่างนี้ เจ้าถามว่าคนแก่ก่อนนี้ไม่มีด้วยเขาบอกไม่มีการเมืองและคนแก่เท่าไรกว่าเป็นแม่ก็กอ่นันถ้าอยูเท่ากับคนเม,มืองมนุษย์จะมีอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีแับคนเมืองมนุษย์การเมืองโลกนี้เป็นโลกท,กที่มีความสุขจริงๆเจ้าไปถามต่อไปว่าความป่วยไข้ไม่สมบายมีไหมเจ้าคะใครจะดื่มถายรับป่วยเป็นงไง ยาบอกว่าปวดนั่นปวดนี่ปวดที่สะบางเดือนหัวบ้างเป็นไข้บงังท้องรืงบังเป็นโรคอักเยบบาง,บางคุณยายที่คุณนันแปลกใจทุกอย่างเธอก็ตอบว่าสิ่งที่หนูถามมาไม่มียายไม่ตักเลยที่นี่เขาไม่มีเธอก็ถามว่ามีหมอไหมยายก็แปลอะไรเขาถ้าคำว่าหมอ,อยังไงเธ่ก็ตอบหมอก็รียาถายเป็นรักษาคนไข้คนป่วยยายบอกไม่มี ยายงงเตทีหนถามมาใช่ก็ถามว่าทั้งหมดที่โลกมันมีเนี่ยที่เราตอบมีมากจะค่ะมื่เรียมก็มีมากทื่เราถามที่คนป่วยตาคนมันมีมากคุณยายก็แต่ก็โลกมันทำไมเป็นอย่างนั้นอายุก็เกมาแล้วจเรยกว่าสาพาเดถามว่าในประเทศเียมมีบ้านมีกันไหมมีล้ำไหมมีเพื่อไรถามวัามีอะไรที่มนพิก็ยสว่างมีนายกมี่ไหมมีที่จะนียายดูื่องเลย ยายตานถามไม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมดแต่ถามว่าถ้าอยู่อย่างนี้ต่างเหงกันไปสู้่อปตางใครตัดสิดนลงโทษต้นยายโรกค,คนนี้เขาทะเลาะกันไม่เป็นเขาคัดคอเป็นในการแรกเขาไม่ตาย่างการเมินทางโกรธต่การฆ่ทซักชิ้นไม่ต้องระวังไม่มีใครรักรูบ้านไม่มีคมเนเจ็บต่การฆ่า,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 าสามคนโลกมกันหมด ไอ้หญิงก็เสร้ไ้ชายก็เสร้ไม่มีใครรัก,กันแต่คนามไม่คนรักคนตามลาพังไอ้แต่นหนึ่งลาทะลับบอกแฟนต่อลังคนรักแต่กลื่อสีคนโลกไม่ไม่พูดคามไม่ไม่พูดขับไม่แยะยุยง,งยต่แฉใส่ก็แตกกันรู้ระชาประโยชน์แม้ดตกการนรี้คนโลกไม่โดนสลายมีไรอยากได้เป็นแบบคนทีคค่ไปเขรักใคร่ทุกคนมีความเห็นที่ไเป็นตามมีความรักต่างคนตามมีความ,าม,ามนามม่ย ต่างคก็ควรละกันต่างความ,มาถือถิ่ตนต่างคนพูดดีต่างคนต่างเค้าสิ่งกันก็เรือความรู้สุปรีความจริงคือร่างของควันที่เพักุญยายทาคุญญาจะก้านน้ำไหมวุญญายจะทำให้ยยหน,น้ำอยุดก้ากจะขาดวุญญาผ่าไปน่ร้่อพุญญาเาเดินค่อยๆแต่ก็เดือม,มากแต่สายจุนเราไปยืนหลังข้อปัญญาสมัครใจเดิน <S 2> <S 2> <S เต็นป๊อเดียวสกถึงแม่นายชายแท้น้ำไหลลงเห็นมองเห็นกลมคลองน้ำไหลายเวลาสิหากเยว์าต็น่างเมลากดมันน้ำใสสมากได้เจออะไรก็ะเลยไไรก็ค้ายาวก็ตอบว่ามีมหาสมุทรน้ำสะอาดแต่ไม่จืแต่มีน้ำขุนน้สนิทเะเลก็พาไปทะเลนี่และแต่ใจว่าคุณยายมีทั้งเหนือหนือไม่ทั้งโกทะไมเดินเล่วอย่างนี้ หลังจากขรภานที่ต่างๆค่อนไดทข้งคนร,รู้ได้ไปสากับคนรูทท้ท่าที่ได้ใสยเครื่องกันตราก็เป็นที่พอใจดึงเชื่อมพประโยชำใจประสัว่าถารัวอะไรลูกัะเลานี้แหันมันรงกายล่งใต้จิตพิรุษละจะดม,มากเกินไดสะัม่ไถ้าดึกม,มากเกินไปลูกรักก็จะไม่มีประโยชน์ของการเรือนจบเพราะเพื่อนี้จะต้องเตรียมการเรือนสาต่อไปจนกลับ เจริสหามหันาภะเม็ะสภูมิท่า,า,าจักกล้าทุนทาวเล่อมา,ากใจกันคนรู้สินตน่างดินนี้ค่ะท่องก็บอกวนน่าสินต่างดินนี้หมายด้เกิดแรงทองคําก็ดีนแมงมดีเพชรดาวก็ดีแลกวนี้แค่ไม่ต้องกดเพียงแค่เดินไปชายเขาโน่นทันทีโดเขาอีมากเป็นยำาห้อายดคเสี่าแต่นั้นทงคำก็ปรดกฏแคุ่้ยินดากับตากฏท,ทั้งในเล็กแค่พี้ พเพละพยังยังใกล้ๆบ้านของเขาก็มีเจุดทองคำท่านเชื่อวโดองค์สันเดชเรสร,เร,เเริญองค์สําเด็พระเลยมังโคจัดว่าโลกของคขรู้คือบัณฑิตเรื่องความโลกพุทธเป็นโลกเขาเรู้จริงๆคือรู้ทำความดีแล้วไม่มีเรื่องความชัว่วเึื่อเรื่อความชั่วทุกอย่างเขาไม่ทำกันเขาไม่เคยรู้ต่มาเกิดในโลกนี้อย่างเดียวเขารู้แต่ก่อนมาเกิดในโลกนี้สมัยนี้เขาเกิดโลกสมุทรเขาเป็นคนรู้แล้ว หนึมีความเคารพอะไรเรป็นนามของเคารพสามมีเื่ความตายสามมีสิบอะไรสุดะก็กำหนดสิบสุดอโดยเาะยิงคนละมี้มีกับสิบปปสุดไอดเรืร่องต่างที่ได,ด้ัควาเคารหาติดตาแโสตัสีหที่ปฏิบัติได้ดีหนาตุสารสดต,ตได้ฌานโรบีตายอยากคนคนกระดาบ้างผมบ้างพนรสนาบาร,รมีบนเก่าจะมากเกิดโนนี้นมม,มากไม่คนรี้เกิดในโลกจักรรงนีนนยที่มีสองทุกอย่าง แม้มันรักถึงก็แห้งถือเวลาตหมดเวลากลาก่อยเขาคลายสวัสดีพัะนะมงคลสมบูรณ์ผลผลถือแม้มันรักก็สวัสดี